เอาละกราบสวัสดีด้วยนะ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย สู่ช่องของ Queen Doll แต่ตอนนี้เรามาเล่นเกม Identity V กันนะ รับบทแม่มดสาวแพทริเซีย แล้วตอนนี้เครื่องไซเฟอร์เหลือทั้งหมดใน map สี่เครื่องถึงจะออกจาก map นี้ได้ เอาละเราเจอเครื่องไซเฟอร์เรียบร้อยแล้วอ้าย มาทำไม อะไรอะเจสีเหรอ เจสีนามว่าเกอิชา ไม่ใช่เกชานามว่าเจสี อุ้ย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  แม่แม่แม่อย่าทำหนูแม่อย่าทำหนู แม่ แม่ โอ้เอาไงดีจังหวะนี้ แม่ แม่จ๋าอย่าตีหนู ผีเสื้อหายไปแล้ว แม่เรียบร้อยหนึ่งแผลแม่เช็ดเลือดไปก่อนแม่แล้วก็ จะไงพับใส่หน้าแม่ไปเลยแม่ก็ เอา แม่อย่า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  โอ้ บิงเลยอะบิงมาหาเลยเหรอแม่โอ๊ยแม่ปาผีเสื้อมาแต่แม่บิงมามาไม่โดนนะแม่บิงเข้ามาไม่ได้แม่อย่าทำหนู จังหวะนี้ยังไง เอาไงดี พุ่งมาไหมไม่พุ่งเหรอโอเคไปเราวนไปเรื่อยๆนะเราวนไปก่อนเราวนไปก่อน อย่าทำหนู แม่แม่ไม่หยุดเลยแม่เอาคนอื่นเนอะแม่อย่าไล่หนูเลยแม่ไม่เอาคนอื่น ไม่ไหวอ่ะอ่ะบงไปหนึ่งทีเลย อีกทีไหมล่ะ อีกทีหนึ่งสาบสางสาบสางอีกหนึ่งทีสาบสางและอีกหนึ่งทีไหม ยังไงแม่นิ่งแล้วแม่นิ่งอีกที จึ๊กเอาคะแนนก่อน เฮ้ยแม่นิ่งว่ะแม่งอนเหรอมีอย่างงอนหนู อุ้ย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 ตาแดงตาแดงก่ำตาแดงว้าย แม่ หนูผิดไปแล้วหนูขอโทษแม่ แม่ อย่าทำหนู ว้ายว้ายว้ายนั่นไงบงไปหนึ่งที แม่อย่าฟาดหนูเออ เอ้าแม่งอนไปแล้ว